ที่เกาหลี สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือวันป็อกกี้เดย์ ส่วนที่ไทย สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือวันเซลล์กระหน่ำ แต่สำหรับฉันมันคือ วันเกิด ทำงานบ้านอยู่ดีๆ โอปป้าก็เอาดอกไม้มาให้ เพิ่งเคยได้ครั้งแรกเหมือนกัน เค้กก็กินหลังเที่ยงคืนเลย เทียนนั่นนับตามอายุเกาหลีค่ะ อายุไทยต้องลบไปหนึ่งปี ข้าวกลางวันในวันเกิดแบบง่ายๆ กินข้าวเสร็จก็เล่นกับแมวสักหน่อย เกาพุงให้มันดู แคะขี้ตาให้โกโก้ โอปป้าออกไปออฟฟิศนัดเจอกันตอนเย็นข้างนอก ทำงานบ้านเสร็จมีเวลาว่าง ไม่ได้เขียนไดอารี่นานมาก วันนี้วันเกิดเลยเขียนสักหน่อย กินกาแฟกับขนมอยู่ในบ้านเงียบๆคนเดียว อยู่ๆก็อยากทำเล็บ จะไปทำที่ร้านก็ไม่มีเวลาเลยทำเอง แต่ใช้เป็นสติกเกอร์ติดเล็บแทน ทำง่ายมาก ทำไปฟังเพลงไปแป๊บเดียวก็เสร็จ ยี่ห้อนี้อยู่ทนดี เลยมีเยอะใช้บ่อย เสร็จแล้ว มีพี่คนเกาหลีส่งของขวัญมาให้ ส่งมาเป็นลิงก์ของขวัญออนไลน์ แค่กดรับแล้วก็กรอกที่อยู่ของขวัญก็มาส่ง เพิ่งเคยได้ของขวัญแบบนี้ครั้งแรก ถ้าดูอยู่ขอบคุณนะคะ ออกมาเจอโอปป้า ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะพาไปกินอะไร แต่ว่าท้องฟ้าวันนี้สวยมาก มาถึงแล้วแต่หน้าร้านไม่มีป้ายอะไรบอกเลย สรุปแล้วที่พามากินคือ ซูชิโอมากาเสะ เป็นครั้งแรกที่มากินโอมากาเสะเพราะปกติไม่ชอบปลาดิบ แต่ก็ลองดู อร่อยถูกปากกว่าที่คิดมากๆ นั่งดูเชฟค่อยๆทำทีละคำสนุกดี แต่ประณีตมากแอบง่วงนิดนึง แต่ซูชิมาเมื่อไหร่ตื่นทันที ไข่หวานอันนี้เหมือนละลายในปากเลย ชอบมาก มีผ้าอุ่นหอมๆมาให้เช็ดมือ สบายดีมากๆ ของหวานปิดท้ายเป็นน้ำแข็งใสเบอร์รี่เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดี กินเสร็จแล้วกลับมาบ้าน แล้วก็ออกไปซื้อกาแฟอีกรอบ วันเกิดปีนี้ผ่านไปด้วยดี ได้ลองอะไรใหม่ๆอยู่หลายอย่าง ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเช่นกันค่ะ